คุณรู้หรือไม่ว่าวงแหวนของดาวเสาร์ที่สวยงามและน่าทึ่งนั้นกำลังจะหายไปชั่วคราวในปี 2025 อย่าเพิ่งตกใจ วงแหวนไม่ได้หายไปจริงๆ แต่ในเดือนมีนาคม 2025 เราบนโลกจะเห็นวงแหวนของดาวเสาร์บางเฉียบจนแทบมองไม่เห็นเลย เพราะมันจะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเอ็ดออนหรือมุมมองด้านขอบจากโลก ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะดาวเสาร์ไม่ได้หมุนรอบตัวเองในแนวตั้งตรงเหมือนดาวเคราะห์บางดวง แต่มันหมุนเอียงอยู่ที่มุม 26.73 องศาทำให้เมื่อเวลาผ่านไปเรามองเห็นวงแหวนของมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ บางครั้งก็เห็นเต็มวงสวยงามบางครั้งก็เห็นเหมือนเป็นเส้นบางๆ สิ่งที่น่าสนใจก็คือปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ มันจะเกิดทุก 13 ถึง 15 ปีเท่านั้น ครั้งล่าสุดที่เราได้เห็นวงแหวนในมุมเอ็ดออนแบบนี้คือปี 2009 และครั้งต่อไปก็คือปี 2025 นี้เอง แต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะหลังจากนั้นวงแหวนของดาวเสาร์จะค่อยๆ กลับมาให้เราเห็นเต็มวงอีกครั้ง โดยจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดในปี 2032 ซึ่งจะเป็นภาพที่งดงามน่าประทับใจอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นหากคุณเป็นคนรักดวงดาว และจักรวาลอย่าพลาดที่จะจับตาดูดาวเสาร์ในช่วงเวลานั้น เพราะปรากฏการณ์นี้เป็นเหมือนการแสดงที่ธรรมชาติ มอบให้เราได้ชมเพียงไม่กี่ครั้งในชีวิต กดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าทึ่งครั้งต่อไป